สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องพี่ก้อยแชร์ข่าวอีกครั้งนะคะ ประชาชนเรียกร้องการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ควรแจกเป็นเงินสดไปเลย โอนเข้าบัญชีโดยตรงง่ายที่สุด เพราะบางคนอาจจะมีปัญหาในการใช้เงินต่างกัน ยิ่งในพื้นที่ห่างไกล ร้านค้าให้ซื้อของก็ไม่ค่อยมี สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องพี่ก้อยแชร์ข่าวนะคะ วันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยาจะมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบอีกเช่นเคย แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ชาวบ้านสะท้อนเงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตขอรับเป็นเงินสดและขยายรัศมี สี่ กิโลเมตร ยังมีเสียงสะท้อนจากประชาชนในภูมิภาคต่างๆอย่างต่อเนื่อง กรณีเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท โดยในภาคอีสานเสนอให้รัฐบาลจ่ายเป็นเงินสด และไม่จำกัดระยะพื้นที่การใช้เงิน วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณจิราพรศรีกองคาม ชาวท่างาม อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม แสดงความเห็นต่อนโยบายเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งเป็นโครงการที่รัฐบาลจะแจกเงินให้กับประชาชนอายุ สิบหก ปีขึ้นไป เพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แต่จำกัดการใช้เงินในรัศมี สี่ กิโลเมตร โดยส่วนใหญ่บอกว่ารู้สึกดีใจที่มีโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับรากหญ้า แต่อยากให้มีการทบทวนหลักเกณฑ์ในการใช้เงิน ไม่ว่ารัศมีการใช้เงิน หากได้รับเป็นเงินสดจะทำให้การใช้จ่ายได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับคุณประสงค์วงตา ชาวอำเภอเมืองนครราชสีมา บอกว่าการจำกัดรัศมีการใช้เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ในรัศมี สี่ กิโลเมตรตามบัตรประชาชน ทำให้การใช้เงินไม่ตรงตามความต้องการ เพราะในหมู่บ้านที่อยู่ตามชนบท มีแต่ร้านขายของชำขนาดเล็ก จึงอยากให้มีการเปิดให้ใช้เงินได้ครอบคลุมทั้งอำเภอ เนื่องจากพื้นที่ชุมชน แทบจะไม่มีร้านค้าใดที่ใช้เงินดิจิตอลได้เลย ส่วนเจ้าของร้านของชำ ในตำบลสีมุม อำเภอเมืองนครราชสีมามองว่านโยบายแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท ท้ายที่สุดแล้วจะกระจุกอยู่ในร้านค้าขนาดใหญ่ และร้านสะดวกซื้อของกลุ่มทุนใหญ่เท่านั้น เพราะร้านขายของชำเล็กๆ ที่กระจายอยู่ตามชุมชนต่างๆ ไม่มีใครกล้าเข้าร่วมโครงการ เนื่องจากเท่าที่ได้ฟังมา ร้านที่เข้าร่วมโครงการต้องใช้เงินลงทะเบียน ต้องทำเรื่องเบิกเงินหลังจบโครงการไปแล้ว ซึ่งจะกินระยะเวลานานถึง หก เดือน และต้องทำเรื่องหักภาษีอีกจำนวนมาก ในขณะที่สภาพความเป็นจริง ร้านขายของชำจำเป็นต้องนำเงินมาหมุนเวียนในร้านค้าตลอดทุกวัน ดังนั้นจึงไม่มีใครอยากเข้าร่วมโครงการนี้ ถ้ารัฐบาลจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้กระจายไปทั่วทุกพื้นที่จริงๆ ก็ต้องพยายามโฟกัสมาที่ร้านขายของชำ ว่าทำอย่างไร เขาจะเข้าร่วมโครงการเยอะๆ เพราะแถวชนบทในเขตรัศมี สี่ กิโลเมตร ส่วนใหญ่จะมีแต่ร้านขายของชำขนาดเล็กเท่านั้น สำหรับเรื่องแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนั้น ประชาชนจำนวนมากอยากจะให้รัฐบาลแจกเป็นเงินสด และโอนเข้าบัญชีไปเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ง่ายต่อการใช้งาน บางคนก็อาจจะมีปัญหาในการใช้เงิน และร้านค้าบางร้านในพื้นที่ก็ไม่มีเข้าร่วมโครงการ ซึ่งถ้าหากแถวไหนไม่มีร้านค้า ประชาชนก็ต้องเดินทางระยะไกลไปซื้อของ เพราะว่าบางอย่างก็ซื้อได้ บางอย่างก็ซื้อไม่ได้ ดังนั้นประชาชนจึงอยากให้รัฐบาลแจกเป็นเงินสดจะได้ง่ายต่อการใช้งานค่ะ ยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ